อ้าวและดูปริมาณฝนสิ
วันนี้กรุงเทพ
วันนี้กรุงเทพฉ่ำกว่าทุกวัน
80% ของพื้นที่เลยค่ะวันนี้เยอะสุดในประเทศไทยนะคะส่วนภาคอื่นเนี่ยอย่างอีสานกลางตะวันออกก็ 70% ของพื้นที่ค่ะ
กรุงเทพปริมณฑลจะฉ่ำที่สุดในประเทศฝนหนักมากที่สุด ขณะที่มีการเตือนโฟกัส ก็คือ อำนาจเจริญอุบลจันทบุรีและจังหวัดตราด4จังหวัดนี้จะหนักมากนี่หมายถึงวันนี้นะยังไม่นับอิทธิพลจาก depression นะ ร่องมรสุมมันพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่าง
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะประกอบกับอีกหนึ่งปัจจัยคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นนะคะ
โอ้โห วันนี้จะหนักกว่าเมื่อวานเนี่ย 70% ไปดูภาพที่ลาดกระบังเถอะ สัก2 ทุ่ม ถนนลาดกระบังแยกสนามบินสุวรรณภูมิ น้ำก็ท่วมกันเป็นภาพอย่างที่เห็นเนี่ย และปริมาณน้ำในคลองประเวศบุรีรมย์ก็สูงขึ้นต่อเนื่องถึงขั้นต้องเตือนภัย และในเวลาต่อมา ก็มีภาพถนนลาดกระบังแยกกิ่งแก้ว นี่ฮะ อันนี้กรุงเทพหรือชายทะเล ตะเกีย เอาเมื่อคืนนี้ผู้คนย่านลาดกระบังเดือดร้อนแสนสาหัส ประมาณสัก2 ทุ่มกว่าบางคนยังไม่ถึงบ้านไง แน่นอน ผู้คนที่ลาดกระบังแชร์ภาพน้ำท่วมแยกกิ่งแก้วขณะกำลังเดินทางกลับบ้าน
นี่ค่ะ
ท่านหนึ่งโอ้โห
คือขี่มอเตอร์ไซค์ก็ใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ขับรถขี่กันฝ่าน้ำเนี่ยค่ะ
โอ้โห ดูต่อเนื่องไปหลายๆคลิปลาดกระบังเนี่ย
อีดอกแล้วก็บางฝนตกแรงมากดูดิอ้ายน้ำท่วมหมดแล้ว โอ๊ยตายแล้วฉันจะกลับบ้านยังไงเนี่ยรถก็ไม่มีดูสิโอ๊ย
ขณะที่มีท่านหนึ่ง
แล้วฉันติดฝนอยู่ร้านตรงเนี้ยแล้วฉันจะกลับบ้านยังไง
ขับรถฝ่าน้ำท่วม
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน
อาจบอกถึงขนาดว่านึกอยู่ในทะเลนะเนี่ย
เนี่ยค่ะ
ทะเลนะครับอยู่ชายหาดบางแสนนะ อันนี้คือบรรยากาศน้ำทะเลนะครับ เราอยู่กันที่ชั้นบรรยากาศไม่ใช่สิ
ทะเลลาดกระบัง
ทะเลลาดกระบังนะครับ มีน้ำตกด้วยครับ ทุกคนดูสิ มีคลื่นเยอะแยะเลยนะครับ โอ้โห แล้วรถคันนั้นจะครึ่งคันปะน่ะ โอ้โห ดูรถดิ ท่วม
นี่
สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในทะเลนะครับ
ณวันที่
อยู่ชายหาดบางแสนนะ
17 กรุงเทพมีทะเล
อันนี้คือบรรยากาศน้ำทะเลนะครับเราอยู่กันที่ชั้น
ย่านลาดกระบัง
ค่ะ
บรรยากาศไม่ใช่สิ
ทะเลลาดกระบัง
ทะเลลาดกระบังนะครับ
เดี๋ยวดูวันนี้จะฉ่ำกว่าเมื่อวานอีก
มีน้ำตก
และแน่นอนท่านผู้ชม ระทึกกันทั้งน้ำฝนน้ำเหนือที่มาต่อเนื่องและน้ำทะเลหนุนวันนี้เป็นวันที่2ก็ปรากฏว่าเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มการระบายน้ำเมื่อวานนี้เป็น 2,100 ลูกบาศก์เมตร พื้นที่ท้ายน้ำเร่งเสริมกระสอบทรายทีเดียวท่านผู้ชม และในเวลาต่อมาช่วงบ่าย 3 โมง แจ้งว่า 6 โมงเย็นที่ผ่านมาเพิ่มเป็น 2,200
ใช่ค่ะภายในตี 4ของวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะเพิ่มเป็น 2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
และจะคงอัตรา 2,200 ต่อเนื่อง 2,000 ก็แย่แล้ว
อันนี้ 2,200
นี่ 2,200 เพราะฉะนั้น อ่างทองก็มีคลองผงเพงวัดชัยโย อยุธยาเนี่ยบางบาน เสนา ผักไห่ สิงห์บุรีก็มีอำเภออินบุรีเมืองสิงห์บุรี พรหมบุรี นี่ยกเป็นตัวอย่าง ขณะนี้หนักนะครับ แล้วก็เป็นหน้าที่ของ cell broadcast เมื่อวานนี้ช่วงบ่าย ก็ออก cell broadcast แจ้งเตือนว่าเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำเพิ่มแล้ว กระทบ 8 อำเภอ ของจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง ไล่มากระทั่งถึงอ่างทองอยุธยาแล้วใช่ไหมนนทบุรีเมืองปทุมธานี นี่ ท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ไปดูภาพ กัปตันเรือยนต์ลากจูงเรือโป๊ะเพราะน้ำมันสูง
พ่วงมา2 ลำ
ตรงวังน้ำวนวัดพนัญเชิงอ่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะฝ่ากระแสน้ำเจ้าพระยาช่วงวังน้ำวนตรงหน้าวัดพนัญเชิง เข้าคอขวดแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งน้ำเนี่ยเชี่ยวมากนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูปรากฏว่าเรือโป๊ะที่ลากมาทั้งสองลำ ไม่เข้าโค้งค่ะ พอไม่เข้าโค้งก็เนี่ยค่ะ
นั่นฮะ ผลเป็นยังไง
พุ่งไปชนตัวโบราณสถานป้อมเพชร
ชนป้อมชนป้อมชนป้อมแล้วชนป้อมแล้ว
โอ้
เบรกไหวไหมไหวไหม
เนี่ยฝั่งเกาะเมืองนะคะ
ไหวไหมไหวไหม
เกือบชน
ไหวไหมเรือพลาดครับเรือพลาด โอ้
นี่ไง
ฉิวเฉียดฉิวเฉียด
มุ่งหน้าก็หาป้อมเพชรเลย
ชนชนชน ชนแล้ว
ค่ะ คือเรือยนต์ที่ลากมาคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงเร่งเครื่องแบบดังกระหึ่มเลยอะค่ะ แล้วเชือกเนี่ยเห็นชาวบ้านตรงนั้นบอกดังเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ย
โอ้ท่านผู้ชม เกือบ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 
โอ้โห
หวังน้ำวนวัดพนัญเชิง
อุ้ยนิดเดียว
ดึงได้หวุดหวิดเลยนั่นน่ะ
คะ
โอ้เรื่อแทบพังเลย
ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคอยุธยาพีรธรนาคสุขบอกเคราะห์ดีนะ
เร่งขนาดนี้ ชาวบ้านตกใจเลย เรือเสียหลักครับน้ำแรงมาก
คือคนควบคุมเรือเนี่ยมีประสบการณ์ยังประเมินผิดพลาดเลยค่ะเพราะกระแสน้ำมันเป็นแบบนี้ตอนนี้นะคะ
เอานะครับตอนนี้ประคองอยู่
ปีนี้เนี่ยกระแสน้ำเนี่ยท่านผอ.เจ้าท่าอยุธยาบอกว่าน้ำเจ้าพระยาช่วงวังน้ำวนเนี่ยมันผิดปกติ
ป้อมแล้ว เบรกไหวไหมไหวไหม ไหวไหม
มันไหลวนไปตรงหน้าวัดพนัญเชิงแบบผิดตำแหน่งไปจากทุกปีโดยไม่มีสาเหตุ
ไหวไหม ไหวไหม เรือพลาดครับเรือพลาด โอ้
น้ำไหลผิดตำแหน่งอีกเหรอ
ฉิวเฉียดฉิวเฉียด ชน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 แล้ว
ทั้งนี้ เขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำระดับ 2,200 ลูกบาศก์เมตร กรมเจ้าท่ายังให้เดินเรือได้ปกติแต่ลดจำนวนพ่วงลงมาเหลือ3ลำและถ้าเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มระดับการปล่อยน้ำออกมาถึง 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะปิดการจราจรทางน้ำ ในแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าสัก โอ้ และเราว่ากันต่อไป